สวัสดีครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับหลังจากที่ได้ยินข่าวลือมาอย่างยาวนานนะครับว่านายท่านจะสามารถอัปเดตเป็นขุนพลทั่งได้ครับปัจจุบันนี้นายท่านที่ยังอัพดาวไม่ถึงสี่ดาวนะครับก็จะไม่สามารถขึ้นเป็นขุนพลดั้งได้นะครับดาวไม่ครบมันก็จะไม่มีให้ขึ้นเป็นขุนพลดั้งนะครับมาดูกันที่ขุนพลตัวที่มันครบแล้วนะครับอ่านายท่านนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวที่มีดาวครบถึงสี่ดาวแล้วเรากดเข้าไปดูกันเลยครับ
I command the best of the best.
เมื่อครบสี่ดาวแล้วใช่ไหมครับเราก็จะสามารถเลื่อนขั้นได้ครับนี่ยืนยันครับยืนยัน
I command the best of the best.
ป๊าบก็ให้ ครับ นี่ครับอย่างสวยครับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่ขุดระดับขุนพลขึ้นเป็นระดับดั้งนะครับ ชื่อเหมือนเดิมครับเป็นนายท่านเหมือนเดิมนะนี่ครับมาถึงแล้วครับนายท่านนะครับค่อนข้างที่จะสวยจากเดิมนะครับอ่ารูปภาพนะสวยออกมาจากเดิมนะตัวม่วงเรายังอยู่นะตัวม่วงเอ่อตัวที่หกนะครับยังอยู่นะซึ่งผมเล่นมาน่าจะหกซีซั่นแล้วนะครับตัวที่หกยังอยู่นะครับอ่านี่เป็นขุนพลดั้งไอ้ขุนพลม่วงนะครับก็แสดงว่าถ้าเราจะอัปเดตอัปเดตขุนพลดั้งนายท่านเนี่ยเราต้องเอาขุนพลดั้งตัวนี้สี่ดาวนะครับแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับเพื่อจะมาอัพดาวให้ขุนพลทั้งขุนพลนายท่านดั้งนะครับ <laughs> ลิ้นติดเลย <laughs> โอเคครับเข้ามาในขุนพลนายท่านดั้งนะครับนี่ครับสวยงามนะครับสวยงามนะเป็นตัวเดิมเลยนะครับ <laughs> แต่ที่แปลกตาไปก็คือ skill นะครับแล้วก็ทักษะนะครับเรากันมาดูที่ทักษะติดตัวครับเป็นประเภท strength damage กลุ่มลด buff นะครับสร้าง strength damage ใส่ขุนพลศัตรูในขอบเขต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มตีพ่ายใส่เขานะครับวงเล็บ strength damage ต่อเนื่องอัตรา damage รวม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อวงเล็บ cooldown นะครับยี่สิบวินะครับต่อเนื่องยี่สิบวินะ skill นี้นะครับเป็น skill ที่คล้ายๆกับของเดิมนะครับเหมือนกับการเป็นการอัพขั้นขึ้นมานะครับถือว่าดูรุนแรงมากกว่าเดิมมาดูด้าน skill ติดตัวครับ เป็นอาจารย์จักรพรรดิดินะครับประเภท buff นะครับในช่วงสามสิบวินาทีแรกนะครับเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ด้านสติปัญญาขุนพลเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ขุนพลของเราด้วยกำลังสูงสุดเพิ่มป้องกันตนเองอีกหนึ่งร้อยแต้มนะครับเป็น skill ที่พัฒนาขึ้นมาจาก skill เดิมเนาะค่อนข้างที่จะโอเคนะผมว่าโอเคดูดีเลยล่ะนะครับน่าจะเอามาลองใช้นะครับในส่วนของบุกยึดนะครับก็จะค่อนข้างที่จะยังมี skill ไม่มากนะครับยังไม่หลากหลายนะครับโอเคมาแนะนำจัดสรรครับก็จะเป็นส่วนของ def นะครับที่อัพมาสูงสุดแล้วก็แนะนำรูปแบบทัพก็จะมีเบ้งเฮกนะครับเตียวซุนหัวนะครับแล้วก็นายท่านเนาะมีแค่นี้นะครับเบ้งเฮกนี่ก็รูปภาพเขาค่อนข้างที่จะดูสวยเลยนะ <laughs> หันข้างเลยนะครับ